ข้นๆเลยค่ะ น้ำปลาร้ารสช็อกโกแลตค่ะ นี่เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะได้โอกาสนะคะสามีไปทำงานกลางคืนนะคะทำปลาร้าไว้1กระปุกใหญ่ๆนะคะ ก็เลยจะทำการต้มน้ำปลาร้าไว้ใส่ส้มตำนะคะ เราทำเองนะคะปลาร้านะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะว่าปลาร้าของเราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาต้มพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็คือปลาร้าเนาะกระปุกเบ้อเร่อเลยนะคะ ที่เราทำเองนะคะหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะข้างในเนาะ สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็มีรสชาติหอมมากๆเลยค่ะ นัวนะคะ ออกมาสีแดงสวยงามเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาร้าปลาซาดีนเนาะที่เราหมักไว้เองทำเองนะคะ ตั้งแต่ ประมาณปีกว่าแล้วเนาะปีครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่มีเวลาได้ต้มกินเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะคะหม้อนี้นะคะ เวลาเราต้มน้ำปลาร้าอยู่ต่างประเทศเนาะบ้านที่นี่จะเป็นพรมแล้วจะกลิ่นฉุนทั่วบ้านนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีมะนาวหั่นลงไปเป็นบางๆเนาะแล้วก็มีอบเชยโป๊ยกั๊กอะไรเงี้ยใส่ลงไปนะคะ เราจะต้มคู่ไปกับหม้อน้ำปลาร้าจะได้ดับกลิ่นน้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็มีผงโกโก้นะคะวันนี้นะคะทำให้น้ำปลาร้าเรานัวขึ้นแล้วก็สีแดงสวยนะคะ แล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะ กระเทียมดองค่ะ อันนี้ก็ทำเองเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดงค่ะ กะปิ รสดี เนี่ยค่ะผงโกโก้เนาะที่ตักมาใส่ถ้วยแล้ว แล้วก็มีน้ำปูค่ะ มีมะเขือเทศลูกใหญ่ด้วยนะคะ เพิ่มสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็มีสับปะรด มีน้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยค่ะ เทน้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปในหม้อก่อนเลยนะคะ หอมมาก เขย่าเขย่าหน่อย หอมนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ หมักอย่างดีนะคะ จะเอาน้ำเปล่านะคะ ล้าง ไหปลาร้าค่ะ เสียดายนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปอีก1 ลิตรค่ะ ทั้งหมดใช้น้ำเปล่าประมาณลิตรครึ่งนะคะ ดีนะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองก็มีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ผงโกโก้ค่ะ1 2 3ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปูค่ะ อันนี้เราเหลือแค่ครึ่งกระปุกเนาะ ก็จะใส่หมดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แค่ออกให้หมดเสียดาย ใส่กะปิลงไปค่ะ กะเอานะคะประมาณอันนี้หม้อใหญ่มากเลยนะคะ สับปะรดค่ะ สับปะรดจะไปช่วยให้ ปลาร้าเรา ละเอียดขึ้นเนาะเวลาเราต้มเนาะเนียนขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะใส่มะเขือเทศเนาะได้สีสวยงามแล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวด้วยนะคะ หรือว่าใครจะใส่น้ำมะขามเปียกก็ได้เนาะแต่เราจะใส่เป็นมะเขือเทศ แทนเพราะว่าได้สีสวยแล้วก็ ออกเปรี้ยวด้วยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟนะคะต้มไปพร้อมๆกันกับหม้ออบเชยกับหม้อมะนาวนี่นะคะจะได้ดับกลิ่น ของ ปลาร้าเนาะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วเนาะเราก็จะคนเขาหน่อยค่ะ คนให้ทุกอย่างเขาเข้ากันเนาะ อันนี้นะคะไม่ชอบหวานมากเนาะ ก็ชิมดูเนาะเพราะว่าน้ำปลาร้าแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราทำเองก็เราตอนเราทำเราก็ปรุงอร่อยแล้วเนาะ เราก็จะ คนนะคะก็จะต้มไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีเนาะจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดเรามาดูกันค่ะ ปลาแล้วก็หม้อที่เราใส่อบเชยเนาะแล้วก็หั่นมะนาวเป็นแว่นๆใส่ลงไปต้มพร้อมกันเลยนะคะจะได้ ดับกลิ่นน้ำปลาร้าในบ้านเนาะ เดี๋ยวจะต้มไปประมาณ30นาที45นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระหว่างที่เราต้มนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะไม่ต้องแรงมากเนาะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆเนาะเราก็คนก้นเขาหน่อยนะคะเพราะว่าในปลาร้าเขาก็มีข้าวคั่วเนาะไม่งั้นเดี๋ยวก้นเขาจะไหม้เนาะ ขอบอกนะคะว่าหอมมาก ตำส้มตำยำเยิมอร่อยได้หมดเลยค่ะเนี่ยค่ะจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จะตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามะเขือเทศเขาจะละลาย แล้วก็ไอ้พายนัปเปิลเนาะไอ้สับปะรดอะค่ะเขาจะนั่นเนาะ ต้มไปตุ๋นไปนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีแหละค่ะ เราก็จะได้น้ำปลาร้าที่แสนอร่อยไว้คู่เรือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบอกนะคะหอมมากภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะน้ำปลาร้าที่เราทำเองนะคะวันไหนว่างๆนะคะเดี๋ยวจะทำน้ำปลาร้าให้ดูนะคะปลาร้าปลาซาดีนนะคะ นี่ จะต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต้มไปค่อยๆคนไปนะคะเป็นพักๆเนาะเดี๋ยวก้นเขาจะได้ไม่ไหม้แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราต้มเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ น้ำปลาร้าเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วค่ะ เราก็จะเอาออกไปกรองเลยนะคะแล้วก็จะบรรจุใส่ขวดโหลค่ะ นี่ข้นๆเลยค่ะ กรองน้ำปลาร้าเลยค่ะ ค่ะน้ำปลาร้าต้มสุกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เยอะเลยค่ะเห็นไหมคะสีข้นสวยนัวมากๆเลยค่ะ สูตรนี้รับรองนะคะอร่อยมากๆนัวเลยนะคะไม่ว่าจะทำเป็นยำขนมจีนนะคะหรือว่าส้มตำอร่อยได้ทุกครกเลยนะคะสูตรนี้นะคะไม่แพ้น้ำปลาร้าชื่อดังเลยค่ะแล้วก็ไร้สารกันบูดนะคะนี่ปลาร้าก็ทำเองนะคะ ได้กระปุกใหญ่ด้วยเห็นไหมคะนี่ ร้อนๆเลยค่ะนี่ก็ต้มลวกนะคะไอ้ขวดโหลต้มน้ำร้อนลวกนะคะทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะจะได้เก็บไว้นานๆเนาะ นี่ค่ะอีกครึ่งกระปุกค่ะนี่ อร่อยมากๆเลยค่ะขอบอกนะคะแนะนำเลยนะคะ นี่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำน้ำปลาร้าต้มเองนะคะนัวๆนะคะไม่ต้องซื้ออีกต่อไปนะคะ เราก็นี่นะคะสูตรนี้แบบใช้ได้นัวอร่อยมากๆเลยนะคะถ้าเกิดคราวหน้านะคะมีโอกาสนะคะเดี๋ยวถ้าหาปลาซาดีนเจออีกนะคะเดี๋ยวจะมาทำปลาร้าสูตรที่เราทำให้ดูนะคะนี้ หมักไว้บางคนเขาบอก6 เดือนใช้ได้เนาะแต่ว่าเราเพื่อความมั่นใจเราทิ้งมาประมาณปีกว่าแล้วค่ะ นัวอร่อยหอมมากๆเลยนะคะ นี่ปลาซาดีนค่ะสีนัวๆเลยนะคะ ไม่มีผงชูรสค่ะนี่น้ำปลาร้ารสช็อกโกแลตค่ะ นี่เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ